แม่อย่างที่คุณไผ่ว่าจริงๆนะเพราะว่าไอ้การขโมยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันขายในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ขายในอินเทอร์เน็ตเนี่ยตำรวจจับได้ง่ายๆนะพูดถึงนะ
ครับ ง่ายฮะง่ายบางคนคิดว่าไม่ถึงว่าอุ้ยมันน่าจะมันไม่ใช่อ่ะแต่ที่จริงอะสมัยเนี้ยยุคสมัยเนี้ย
อืม
ระบบโซเชียลมีเดียเนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะก็จริงมันก็สามารถทำลายคุณได้เหมือนกัน
ครับ
จะขายอะไรก็ขอให้ขายของถูกกฎหมาย
อ่าครับ
อืม
รับรองไม่โดน
อืม
ครับ
ตำรวจนนทบุรี
ครับบ้านผมบ้านผม นนทบุรีบ้านผมเลย
นี่เลย
เหรอ
ครับ
ตำรวจ
ครับ
แฝงตัวเข้าไปเป็นรปภ.ในแคมป์คนงานก่อสร้างของบริษัท Power Light Engineering
ทำไมต้องแฝงตัวด้วยอะ
เออ
โอ้ไปแบบ
เข้าไปเปิดเผยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เขาเป็นเหมือนสายสืบไปสืบเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
อ๋อสายสืบอ๋อ
ใส่หมวกตำรวจไว้เปล่า
ไม่เข้าไปเป็นพนักงานรปภ.เลย
ไปสมัครเป็นรปภลงทุนขนาดนั้นเลย
เออ
เป็นรปภ.เลยเพราะเขาได้ข่าวมาตั้งนานแล้วว่าในแคมป์คนงานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสีม่วงเนี่ย
เชียว ครับ
เออ
ที่อยู่หมู่5ตำบลไอ้บางรักพัฒนา
ครับ
เออเออเออ
ของบางบัวทองเนี่ย
ครับ
แคมป์คนงานเนี่ยอยู่กัน มิตกพันคนหรือเป็นร้อยๆคน
เยอะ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 
โอ้โหเป็นโซนๆเลยครับ
ครับ
หลายแผนก ได้ข่าวว่าข้างในมีการค้ายาเสพติด
อ๋อคือได้กลิ่นมาว่างั้นเถอะ ครับ
ตำรวจก็เลยแฝงตัวไปเป็นรปภ
ครับ
อืมอืม
4 ทุ่มเมื่อวาน
ครับ
ขณะที่คนงานเขาก็นอนกันหมดรปภ.คนเนี้ยเดินท่อมท่อมอยู่คนเดียว
ครับ
อืม
ได้ยินเสียง คลอก
ไอ้ยคนหลับโกนเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ลูกไฮโลลูกใหญ่อะ
อ๋อนึกว่าเสียงคนงานหลับแล้วโกนดัง
น้ำเต้าปูปลาหรือเปล่าเขาดังใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เสียงไอ้3 เม็ดมันกระแทกไอ้จานกระเบื้องอะ
เออเออคลอกเนี่ยนะ
มันคลง เสียงกลิ้ง
อืม
โอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยยิ่งเดินเข้าไปใกล้ไอ้ห้องนั้นน่ะไอ้ห้องที่เปิดไฟอ่ะ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ยิน
อืม
อ๋อ
ทั้งหมด ผ่าปากเต็งต่ำ
เฮ้ยแล้วคุณเป็นตำรวจเฮ้ย
เดี๋ยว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  หกสูงหกสูงเต็งหกไป
ได้ นั่นแหละเสียงได้ยินแบบเนี้ย
เออ
ได้ยินอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวเมื่อกี้ใครเต็ง
<laughs> ครับ
5อ่ะทั้งหมดเลยนะเอาไปอยู่6สูงกัก6ต่ำแน่เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
เดี๋ยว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 ยังขออีกไม้หนึ่งขออีกไม้หนึ่ง
ได้ยิน
โดดน้ำ
ไปไหน
โดดน้ำหมดเลยโดดน้ำเลยไง
เอาใครจะเอาไปไหนจำมือด้วยนะ
เออ
เจ้าเปิด
อย่าเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนอย่าผมขอเล่นก่อนขอโอ้โห
นี่คือการพนันอะไรเงี้ย
โอ้โหเนี่ยได้ยินแต่เสียงแบบเนี้ย
อ๋อ
เออ
รปภ.ก็เดินเข้าไปใกล้ๆเลยรปภ.คนเนี้ย
ครับ ครับ
ก็เดินเข้าไปเห็นในห้องนั้นน่ะ
ครับ ครับ
เล่นไฮโลกันอยู่เต็มห้องเลย
อ๋อไฮโล
ที่ได้ยินเสียงตะเกีย เขาเล่นไฮโลกันไอ้คนงานก่อสร้างกันแหละ
อ๋อครับ ครับ อือฮึ
รปภ.ก็เดินไปบอก เอ้ย น้องเลิกเถอะพี่ขอเถอะพวกเราก็ทำงานก็มาเหนื่อยเนาะ
ครับ ครับ
จะมาเล่นกินกันทำไมกันเอง
ครับ
เลิกกลับไปนอนกันเถอะ
รปภที่เป็นตำรวจปลอมมานะใช่ไหม
อ๋อนี่เตือน
ใช่ฮะ
เตือนด้วยความหวังดี
เตือนแล้วเตือนแล้ว
ไปเตือนแต่ว่า
อ๋อ
ไม่มีใครรู้ว่านี่คือตำรวจ
อืม
แกเป็นรปภ.อ้าวไอ้นี่ก็ มายุ่งอะไรอ่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรคุณเป็นแค่รปภ
ถูก
นี่เงินผม
ใช่
ทำงานมาผมก็อยากจะพักผ่อนอยากจะสนุกบ้างอยากอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ทำนองนี้
ทำนองนี้มีคนเถียงรปภ.บอกเลิกนะถ้าไม่เลิกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
อ่า ครับ อ้าวไปขู่ไว้ก่อนอีก
ฮะแล้วก็เดินไปเลย
อ๋อ
เดินไปเลย
ครับ
ไอ้นี้ก็คลงด้วยความที่เชื่อ
กำลังเพลินครับ
ฮะ เชื่อแต่เชื่อพวกกันเองไง
เออครับ
อืมอืม
เจ้าเขย่าต่อ <laughs> เอาสิครับกำลังเสียนี่จะเอาคืนเสร็จปุ้ง
นี่ครับ นี่ภาพดูภาพมาแล้ว
ปรากฏว่า
ครับ
แป๊บเดียว
ครับ
แป๊บเดียวหมด
กำลังเล่นกันหน้าดำหน้าแดงอยู่ในห้องเดิมมาแล้
ครับ
เออ
วเสียงเอ้าเต็งตาม ถามเอียวเต็งตาม ตามเอียวเต็งตามทั้งหมดนี่ไปอยู่พลักหกสูง
เออแล้วทำไง
เสียงแปลกๆมาเลย
ว่า
ทั้งหมดน่ะ ไป โรงพัก
อ๋อทั้งหมดไปทั้งหมดไม่เอาทั้งหมดขังรวม
เสียงทั้งหมด
<laughs>
เจ้าถามไปไหน ตอบมาเลยไปโรงพักแงะมาดูโอ้โหตำรวจทั้งนั้นเลยโอ้โหคลื่นยังกับปลาเทใส่ลังอ่ะ
เออ
ครับ
เสียงคลื่นหมดเลยทีนี้โอ้ย
ครับ
ตำรวจมา
ครับ
ออกไม่ได้ประตูออกได้ทางเดียว
ครับ
ห้องมันตัน
ครับ
โดนจับ6 คน
ครับ
แล้วทำยังไงอ่ะ
อ้าว ที่หนีสวนตำรวจออกไปได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ไอ้6 คนนั้นก็ไม่ได้กระดิกเลยโดนจับไปที่โรงพัก6 คน ไอ้ที่รอดไปได้รู้เลยใครแจ้ง
ต้อง อ๋อ
ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
รปภ.ไอ้คนตะกี้นี่แหละแจ้ง
คิดไว้ในใจเลยใช่แน่มันต้องเป็นมันแน่ๆเลยเพราะว่ามันขู่ไว้
แล้วใช่ตำรวจมาจับเพื่อนไปแล้ว
อืม อ๋อ
แล้วตำรวจมันมาจริงๆด้วยอ่ะแล้วใครจะแจ้งในนั้นไม่มีใคร
อืม ใช่พวกกันทั้งนั้น
เพราะเข้าออกไม่ได้ครับในแคมป์คนงาน
ใช่ใช่ ครับ
มืดแล้วห้ามเข้า
อืม
ห้ามออกคนนอก เดินตามไอ้ยามตะกี้เลย เห็นเดินหลังดุมดุมไอ้มานี่เด้ มึงแจ้งตำรวจเหรอ
แล้วทำไง แล้วทำไง
อ้าวก็เสียอยู่ไง
เอออารมณ์มันนะ
เสียอยู่ไงจะเอาคืนไง
เออเสียอยู่ด้วยแล้วตำรวจมารบกวนอีกคุณมันไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยประมาณนี้อ๋อ
ใช่ เสร็จปุ้งทีนี้ไปถามเลยเฮ้ยมึงแจ้งตำรวจเนี่ยมึงเป็นตำรวจเหรอ
ครับ ครับ อืม
แล้วไหนถ้าเป็นตำรวจขอดูบัตรหน่อยเนี่ย
มีขอดูบัตรด้วย
เขาก็ไม่ให้ดูอ่ะ
อ๋อ
พอเขาไม่ให้ดูปุ๊บไอ้8 คนเนี่ยที่รอดจากตำรวจจริงๆมาได้เนี่ย
ครับ
ลุมทำร้ายเลยคนละปุ้งละปั้งแกก็บอกว่าอย่าทำนะ อ้วนนี่พันตำรวจโทนะ
อ๋อสารวัตรด้วยนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอนะ
ครับ
พันตำรวจโทนี่
แล้วมันหยุดไหมช่วยอะไรได้ไหมพันตำรวจโทเนี่ยช่วยอะไรได้ไหม
มันก็คิดว่าปลอมไงคิดว่าแอบอ้างไง
อ๋อ ร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาหรือพันตำรวจโทปลอมตัวมาแน่ๆ
พันตำรวจโทอะไรก็ไม่สนนะบอกเอ้ยนี่ฉันพันตำรวจโทสมบูรณ์กล่อมไทยสงฆ์นะ
อ๋อ อืม
ไม่ฟังเลยกล่อมใครก็ไม่รู้กล่อมกูไม่อยู่อ่ะกำลังเสีย
อืม
คนละตุบละตับปรากฏว่าล่อสตาปิดเลยครับ
โดนกล่อมหลับเลย
สลบตื่นอีกทีโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อ๋อ อ๋อ
ลุมเลยเหรอลุมเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
ลุมเจ้าหน้าที่เลย
อืม
พอ
แต่เขาตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นรปภอยู่ใช่ไหม
ถูกฮะที่ได้เป็นรปภ.ปรากฏว่าไปตื่นที่พระนั่งเกล้า
ครับ
พอตำรวจรู้ นายสารวัตรสืบสวนสอบสวน พันตำรวจโทเกียงศักดิ์
ครับ
สั่งลูกน้องตามล่าเลยได้มาทั้งหมด3คนก่อน
อืม
ไอคนที่ลุมยำมันได้มาทั้งหมดกี่คนนะ
3คน
ได้ที่แรกมาก็ประมาณ8คนใช่ไหม
8คนรอดได้5 หนี
รอดได้ 5หนี 5 อ๋อแต่ตอนนี้จับได้แล้ว3
ยังตามจับอยู่ ใช่
โอ้โหอย่างนี้รอดยากผมดูแล้ว
นายบุญธรรมศรีดามุ้ยอายุ41ปีหนึ่งละนาที่โดนจับนายวิโรจน์เสนาแก้วอายุ31ปีเหมือนกัน
ตำรวจเดี๋ยวนี้เก่ง ครับ ครับ ครับ
และอัครนนท์นี่อิ่มสำอางอายุ28ปี
ครับ
รับว่าทำจริงแต่ไม่รู้ว่าตำรวจ
โอ้โหอย่างว่า
ทำไปด้วยความโมโหขอดูบัตรแล้วไม่ให้ดู
แล้วเขาเดี๋ยว เขาแจ้งข้อความข้อหาอะไรบ้างอะเล่นการพนัน
โอ้โหหนักเลย
แล้วก็ทำร้ายเจ้าพนักงานด้วยใช่ไหม
ครับครับ
แต่เขาไม่ได้อยู่ในชุดพนักงานเนี่ย
ก็ไม่รู้แต่ตำรวจนายใหญ่สั่งว่ายังไงยังไงต้องตามมาให้ได้
โอ้โห
เขาบอกแต่ในข่าวอีกสำนักหนึ่งบอกว่าโดนข้อหาหนักคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
นั่น
พยายามฆ่าเลยเหรอ
พยายามฆ่าเลยแบบหนักเลยอ่ะโอ้โหพยายามฆ่านะเพราะว่าบาดเจ็บเพราะว่าใต้ตาเนี่ยว่ากระดูกแตกนะใช่ไหม
อ๋อ
ตาลืมไม่ขึ้นเลยที่นอนอยู่บนเตียงเกีย
ตาลืมไม่ขึ้นว่าใต้ตาเนี่ยใต้ตาเนี่ยสองกระดูกใต้ตาเนี่ยแตกแล้วก็สมองมีความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ครับ
แต่ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใครนะตามกฎหมายนะเพราะว่า
ครับ ครับ
เขาเป็นคนบอกแล้วว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เขาขอดูบัตรแล้วก็ไม่มียังไงใครจะไปรู้ได้ไงว่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในร้ายแรงยิ่งกว่าพยายามฆ่าธรรมดานะ
โอ้โหร้ายแรงฮะร้ายแรง เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยเพราะว่าเห็นผู้กำกับทางผู้กำกับท่านบอกว่าเต็มที่เลย
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีพลเมืองดีสักคนถ้าไม่ใช่พันตำรวจโทสมบูรณ์เนี่ยเป็นพี่ต่ายก็ได้ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเป็นพลเมืองดีโทรไปแจ้ง
เออ เออ
ยิ่งรู้ว่าไม่ใช่ตำรวจสงสัยจะเอาตายเลยนี่ขนาดรู้ว่าเป็นตำรวจยังเอาซะแย่เลยอ่ะใช่ไหมครับ
ก็นี่ผู้ผบชพ.1 สั่งลูกน้องให้ตามจับมาให้ได้
ครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ อันนี้เหตุเกิดที่ไหนนะนนทบุรี
นนทบุรี
ตอนนี้ผมไปดูเรื่องเบาๆของผมบ้าง
ที่ไหน
อยุธยา
มีกับเขาด้วยเหรอ
มีเรื่องที่เกิดมาทีแรกก็คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม พี่ต่ายชอบตกปลาไหม
เอาตกปลาชอบสิเป็นกีฬาในร่ม
พี่ไผ่ชอบไหมฮะ
ฉันชอบกิน
ชอบกินนะก็คือตกปลาเนี่ยมันมี fishing เดี๋ยวนี้มันก็กีบ่อธรรมชาติกับบ่อ
พูดภาษาอังกฤษอะไรนะ
fishing
เออ
เฮ้ยฟิตที่แปลว่าปลาป่ะ
ครับ
ใช่ครับ
fish ล้า
อ๋อ
ฟิตละ
ปลาล้า โอ้
โอเคโอเคก็มันมีอย่างนี้ครับพี่ไผ่และพี่ต่ายแล้วก็คือ บ่อธรรมชาติมันจะเป็นบ่อดินอย่างเพื่อนผมเนี่ยจะชอบไป
อืม
ตกบ่อธรรมชาติมากเพราะว่าถ้าตกบ่อทั่วไป
ครับ
fishing ทั่วไปนี่ก็คือแบบจะมีปลาเลี้ยงแล้วก็ไปตกเสียค่าคันเบ็ดเข้าไปคันละ100แล้วปลาออกมา3โลบ้าง2โลบ้าง
เดี๋ยวตกบ่อธรรมชาติหมายถึงว่าเราไม่สามารถคาดเดาว่ามีปลาใหญ่น้อยขนาดไหนใช่ไหม
ครับ ใช่มีปลาเลยไหม ใช่คือบ่อธรรมชาติบ่อที่แถวบ้านเราเนี่ย
บาปมั้ยเนี่ย พวกตกปลา
คือแถวสุพรรณแถวนนทบุรีจะมีเยอะบ่อที่อยุธยาที่ว่าบ่อที่ว่าเป็นบ่อธรรมชาติก็คือบ่อที่ เจ้าของที่ดินเขาตักหน้าดินขายตักดินขายนะไปถมที่ตรงนู้นถมที่ตรงนี้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ แล้วท่านที่ชอบตกปลานะครับฟังไว้ดีๆนะครับเบ็ดราคาแพงๆเหวี่ยงเข้าไปควับไปเนี่ยโอ้โหแล้วไปติดไม้ติดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วปลาตัวนี้ตามบ่อธรรมชาติมาเยอะหลังจาก อุทกภัยปี 54 นะครับท่านผู้ชมน้ำท่วมมาเนี่ยแล้วในปลามันก็จะเยอะแยะที่บ่อเลี้ยงมาก็จะหลุดมันก็จะไปรวมอยู่ที่บ่อธรรมชาตินี่แหละ
ใช่ เออ
ใช่ไหมแต่ที่นักตกปลาก็ตะลอนตกกันทั่วไปไปเจอบ่อธรรมชาติผมจะเตือนท่านผู้ชมไว้นะครับบ่อธรรมชาติที่อยุธยาเลยครับ
อืม
เจออะไรบ้าง
ตอนนี้จระเข้ครับ
เฮ้ยอะไรอยู่ในบ่อธรรมชาติใครเลี้ยงเอามาจากไหน
ก็คือจระเข้เนี่ยตอนที่น้ำท่วม ในฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ยจะเลี้ยงจระเข้ไว้เป็นร้อยละหลักร้อย
ครับ
ฟาร์มหนึ่งก็จับได้10ตัว20ตัวไม่กี่ตัว แล้วมันไปไหนที่เหลือไปไหนใช่ไหม
ก็ไปตามน้ำ
ก็ใช่ไปตามน้ำแล้วตอนนี้จังหวะน้ำแห้งไม่รู้จะไปไหน
อืม
มันก็ต้องไปอาศัยบ่อธรรมชาตินี่แหละ
เออใช่
จะไปบ้านแกก็ไปไม่ถูก
ไปไม่ถูกเพราะอะไร
มันไกล
ใช่ไหมฮะ
<laughs> อย่าไปเลย
เออ
ก็เลยเตือน ท่านที่ชอบรักการตกปลาน่ะใช่ไหม
ครับ
อืม
เอ้ยเบ็ดราคาแพงเหวี่ยงเข้าไปไปเกี่ยวปุ๊บเอ้ยติดลงไป
อืม
ถ้ารู้หรือเปล่าว่าในบ่อมีอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ แต่ผมเข้าใจว่าในบ่อธรรมชาติมีจระเข้ในท้องจระเข้มีอะไรใครรู้ช่วยบอกตามหมายเลข
เตือนกันว่านิดนึงครับ
SMS ด้วยผมจะมีรางวัลให้ ใครรู้ว่าในท้องจระเข้ที่อยุธยาใช่ไหม
ครับ ครับ
มีอะไรนะครับไปเสาะหาดูผมจะมอบเสื้อตัวนี้ ให้เป็นรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่
เฮ้ย ผิดตัวแล้วเอาตัวนี้
ฝาก SMS ด้วยนะครับติชมรายการนะฮะ
ครับก็ส่งมาที่ 4221144 นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
ครับ
ครั้งละ3 บาทนะครับต่อ1ครั้ง
หลักเรื่องงั้นไม่เท่าไหร่แล้วขอ
ครับ
ปลาธรรมชาติ
ครับ
เมื่อกี้น้าต่ายว่าอะไรนะไปตกปลาบาป
ครับ
ครับ
เอ้าไปตกปลาบ่อธรรมชาติบาป
ครับ
ตกปลาวัดที่จะได้บุญ
เฮ้ยได้บุญยังไงล่ะ
อ้าวก็ของวัดอะไรที่เกี่ยวกับวัดจะได้บุญไง
นั่นคือการ
บาปหนักเข้าไปอีก <laughs> เหรอ
โอ้ยไม่เอาละโอ้ยเรื่องว่า คุณก็เรื่อยเฉย
เอ้า
เลิกจากเลี้ยงน้องนกไปเลี้ยงปลาดีกว่าน้องปลานะครับเดี๋ยวชมเบรกหน้านะฮะ
ครับ
โอ้น้องปลานี่สวยสวยกว่าน้องนกอ่ะ
แต่มันน่ากลัวจริงๆนะที่จระเข้เนี่ยไปเจอถ้าไปแบบ